สิมในภาษาอีสานหมายถึงโบสถ์มาจากคำว่า สีมา สิมมา หรือพัทธสีมา ที่ปรากฏในคำจารึกบนแผ่นหินที่ประกาศเจตนาของผู้สร้างปักไว้ด้านหลังสิม ซึ่งมีปรากฏอยู่ทั่วไป ความหมายของสิมหมายถึงเขตหรืออาณาเขตที่กำหนดขึ้นเพื่อใช้ทำกิจกรรมในพระพุทธศาสนา เช่น เป็นเขตที่พระสงฆ์ใช้ประชุมทำสังฆกรรมบรรพชา และอุปสมบทพระภิกษุสงฆ์ค่ะ วัดชัยศรีถือเป็นวัดเก่าแก่ที่มีโบสถ์หรือสิมมีอายุกว่าร้อยปีเศษ เดิมมุงหลังคาด้วยแผ่นไม้ ซึ่งมีเอกลักษณ์คือหลังคามีปีกยื่นทั้งสองข้างแบบสถาปัตยกรรมอีสานดั้งเดิม ต่อมาในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า หลังคาทรุดโทรมจึงมีการรื้อและทำหลังคาขึ้นใหม่เป็นแบบสถาปัตยกรรมรัตนโกสินทร์ ส่วนฝาผนังทั้งด้านในและด้านนอกยังคงมีสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ โดยเฉพาะจิตรกรรมฝาผนังหรือฮูปแต้มที่ยังคงมีความเด่นชัดอยู่ค่ะ ความเพลิดเพลินของการไปชมสิมคือการได้ชมฮูปแต้มที่บอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ผ่านภาพวาดที่เกี่ยวข้องกับศาสนาหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของสินชัยค่ะ เรื่องราวในวรรณกรรมสินไซมีอยู่ว่าณเมืองเปงจานมีพระยากุศราชซึ่งเป็นกษัตริย์ปกครอง มีมเหสีชื่อว่านางจันทาเทวี และมีน้องสาวชื่อนางสุมนทา ต่อมามียักษ์ชื่อกุมภัณฑ์มาลักลอบฉุดนางสุมนทาไปเป็นมเหสี พระยากุศราชรู้ดังนั้นก็เสียใจจึงตัดสินใจออกบวชเพื่อตามหาน้องสาว จนได้พบกับลูกสาวทั้งเจ็ดของเศรษฐีเมืองจำปา เกิดชอบพอกันจึงลาสิกขาและกลับมาสู่ขอเป็นมเหสีรองทั้งเจ็ดคน ต่อมานางจันทามเหสีเอกได้คลอดลูกเป็นราชสีห์เฉพาะลำตัว แต่มีส่วนหัวเหมือนช้างชื่อว่าสีโห และนางลุนธิดา ลูกสาวคนสุดท้องของเศรษฐีได้ลูกแฝดคนหนึ่งชื่อสินไซ เพราะมีธนูและดาบออกมาด้วย ส่วนอีกคนมีรูปร่างเป็นหอยสัง จึงได้ชื่อว่าสังหรือสังทอง ส่วนมเหสีอีกหกคนคลอดเป็นเช่นคนปกติทั่วไป เรียกว่ากุมารหรือท้าวทั้งหก ต่อมาเกิดการชิงดีชิงเด่นกัน นางจันทาและนางลุน ท้าวสีโห ท้าวสินไซ และท้าวสัง ถูกใส่ร้ายว่าเป็นคนที่ไม่ดีต่อบ้านเมือง จึงถูกเนรเทศออกจากเมืองไปอยู่ป่า เมื่อทั้งหมดโตเป็นหนุ่ม ท้าวซึ่งเป็นพระโอรสของหกมเหสีได้ออกตามนางสุมนทา ท้าวทั้งหกพบกับสินไซกลางป่า เห็นว่ามีฤทธิ์กล้าหาญจึงออกอุบายให้สินไซตามหานางสุมนทา สินไซเชื่อจึงออกตามหาพร้อมด้วยสีโหและสัง ทั้งสามพี่น้องต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่อสู้กับทั้งยักษ์นาคครุฑงูสวง จนรบชนะและฆ่ายักษ์กุมภัณฑ์ตาย สุดท้ายก็ได้นำนางสุมนทากลับคืนมา แต่พอเดินทางกลับมาสมทบกับท้าวทั้งหกกลับถูกผลักตกเหว สินไซเกือบสิ้นชีวิตแต่พระอินทร์ลงมาช่วยไว้ จากนั้นความจริงจึงถูกเปิดเผยทำให้ท้าวกุศราชสั่งเนรเทศพระมเหสีและโอรสทั้งหกออกจากเมือง แล้วไปรับนางจันทานางลุน สินไซ สีโหและสังกลับเมืองเปงจานแล้วมอบเมืองเปงจานให้สินไซปกครองแทน ต่อมายักษ์กุมภัณฑ์ได้รับการชุบชีวิตจากพระยาเวสสุวรรณเจ้าแห่งยักษ์ให้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง จึงมาลักลอบนำนางสุมนทากลับเมืองอโนราชและจับสินไซไปเป็นตัวประกันทำให้สีโหและสังตามไปช่วย จนเกิดสงครามใหญ่อีกครั้ง พระอินทร์จึงมาไกล่เกลี่ยพร้อมเสนอทางออกที่ทุกฝ่ายยอมรับได้ สุดท้ายทุกฝ่ายได้กลับไปสู่บ้านเมืองดำรงชีวิตอย่างมีความสุขเช่นเดิมค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ถูกจารึกไว้ผ่านจิตรกรรมฝาผนังหรือฮูปแต้มที่สิมวัดไชยศรี และนอกจากนี้ยังมีพิธีสะเดาะเคราะห์เพื่อไล่สิ่งไม่ดีออกไป และรับสิ่งดีๆเข้ามาในวันมหาสงกรานต์ทุกวันที่ สิบสาม เมษายนของทุกปี ถือเป็นวันเริ่มต้นประเพณีสงกรานต์ของชาวบ้าน ได้เกิดพิธีกรรมที่สืบทอดกันมานับร้อยปี คือพิธีเสียเคราะห์หรือสะเดาะเคราะห์ตามแบบโบราณอีสาน โดยการนำเอากาบกล้วยมาทำเป็นกระทงสี่เหลี่ยม แบ่งเป็นเก้าช่อง ภายในกระทงจะมีข้าวตอก ดอกไม้ ข้าวดำ ข้าวแดง ข้าวเหลือง ฝ้าย และรูปนักษัตรประจำปีเกิด จากนั้นจึงนำมาประกอบพิธี โดยพระสงฆ์จะกล่าวคำเสียเคราะห์เพื่อให้เทวดาหรือเจ้าชะตาลงมาเอาเครื่องบูชาที่เตรียมไว้ เพื่อที่จะช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดี และเพิ่มความเป็นสิริมงคล เสริมดวงชะตาให้เข้าสู่ปีใหม่อย่างสดใส และไม่มีอุปสรรคค่ะ
โตผู้ขามีนามว่าสีโห เป็นลูกของแม่จันทาและพ่อพญากุศลาชมีฤทธิเดชที่เก่งกาจคือเสียงของผู้ขาสามารถฮ้องให้สิ่งที่มีชีวิตแก้วหูแตกตายได้